ในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขาหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งต้องพบกับบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เช้าวันหนึ่งความเงียบแปลกประหลาดเข้าปกคลุมทั้งหมู่บ้าน กลิ่นควันลอยมากับสายลมเสียงฝีเท้าลึกลับดังจากในป่า และเมื่อเธอหันไปเธอก็ได้เห็น บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ ความจริงที่เธอพยายามลืมกำลังกลับมาอีกครั้ง เธอจะหนีจากเงาในอดีตได้หรือไม่ หรือครั้งนี้ อดีตจะตามมาทวงคืนด้วยเลือดและไฟ หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา เธอชื่อมะลิ ทุกเช้าเสียงไก่ขันปลุกให้เธอตื่นก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น เธอออกไปตักน้ำจากบ่อหน้าบ้านกลิ่นดินชื้นลอยมากับลมเช้า น้ำเย็นสัมผัสมือทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตที่เรียบง่ายแต่สดใส บ้านของเธอทำจากไม้เก่าเสียงประตูดังเอียดเมื่อเปิดออก แสงแดดยามเช้าส่องผ่านช่องไม้กระทบพื้นเรือน ฝุ่นลอยขึ้นระยิบเหมือนละอองทองในอากาศ เธอยิ้มเบาๆก่อนจะเดินไปยังสวนหลังบ้าน ต้นกล้วยเอนตัวรับแสงลมหวิวพัดผ่านใบไม้เสียงซ่า แต่เช้านั้นเงียบแปลกไป ไม่มีเสียงคนเดินไปนาเหมือนทุกวัน ไม่มีเสียงเด็กหัวเราะริมทาง มะลิหยุดเดินหัวใจเต้นเร็วโดยไม่รู้เหตุผล เธอเหลียวมองรอบตัวเห็นฝูงนกบินหนีขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว สายลมเปลี่ยนทิศกลิ่นควันบางอย่างลอยมาตามลม เธอขมวดคิ้วสูดลมหายใจกลิ่นไม่แรงขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากป่าด้านหลังหมู่บ้าน มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน เสียงนั้นต่ำแผ่วแต่หนักแน่นเหมือนนนมาหายใจของบางสิ่ง มะลิรู้สึกขนลุกทั่วตัว เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวดินใต้เท้าชื้นจนลื่น ในมือยังถือขันน้ำแต่ตอนนี้มันสั่นตามแรงมือของเธอ เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นอีก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าลากผ่านใบไม้แห้ง ทุกก้าวเหมือนมีใครกำลังเดินเข้ามาช้าๆ เธอพยายามมองไปในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ มีบางสิ่งขยับอยู่หลังต้นไม้ ลอมาหายใจของเธอขาดห่วง เธอกระพริบตาแสงอาทิตย์ตกกระทบสิ่งนั้นพอดี มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่เธอรู้จัก เธอก้าวถอยอีกครั้งแต่เท้าสะดุดกับรากไม้ ขันน้ำหล่นกระแทกพื้นเสียงดังก้องในความเงียบของเช้า และในวินาทีนั้นเองเธอเห็นใบหน้าของมันชัดเจน มะลิแทบหยุดหายใจ เธอมองเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก ใบหน้าของมันซีดขาวเหมือนคนที่ไร้เลือดมานานหลายวัน ดวงตากลมโตเหมือนแสงเทียนในความมืดที่กำลังดับ ริมฝีปากแห้งแตกมีรอยเลือดแห้งเกาะอยู่ตรงมุมปาก มันยืนนิ่งอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ร่างกายผอมจนเห็นกระดูกซี่โครง เสื้อผ้าที่มันสวมใส่ขาดรุ่งริ่ง ราวกับผ่านไฟไหม้หรือการต่อสู้บางอย่าง มะลิถอยหลังช้าๆไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อย ลมหายใจของเธอหนักหน่วงจนได้ยินชัดเจนในความเงียบ ดวงตาของมันจับจ้องมาที่เธอไม่ละสายตา เหมือนรู้ว่าเธอกำลังจะหนี เธอหันหลังจะวิ่งกลับบ้านแต่ขาแทบไม่ยอมขยับ ร่างของเธอสั่นไปทั้งตัว เธอพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผากราวกับมีทรายอยู่ในปาก เสียงฝีเท้าของมันเริ่มดังขึ้น ทีละก้าวทีละก้าวช้าแต่แน่น ใบไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบใต้เท้าของมัน มะลิวิ่งสุดแรงเกิด หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิด เธอวิ่งผ่านแนวกล้วยผ่านลานบ้านผ่านยุ้งข้าว แต่ในหูยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาติดๆ เธอหันกลับไปมองเห็นเพียงเงาดำเคลื่อนไหวอยู่หลังแนวไม้ ไม่ใช่แค่หนึ่งเงา ตอนนี้มันมีมากกว่านั้น สองสามหรืออาจมากกว่านั้นที่เคลื่อนไหวตามเทอมาในแสงอาทิตย์ที่เริ่มแรงขึ้น มะลิผลักประตูบ้านไม้เข้าไปปิดประตูดังปัง เธอหอบหายใจแรงจนรู้สึกเวียนหัว เธอรีบวิ่งไปที่หน้าต่างมองลอดออกไป แต่ข้างนอกกลับว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงนกที่เคยร้องก็เงียบหายไปหมด เธอยืนนิ่งอยู่นานหูยังได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นอยู่ในอก เธอค่อยๆถอยหลังหยิบมีดจากโต๊ะไม้เก่าในครัวมาถือไว้แน่น ขณะที่เธอจะหันกลับเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะเบาๆแต่สม่ำเสมอ เธอแข็งค้าง มือที่ถือมีดสั่นจนปลายมีดสะท้อนแสงแดดวูบวาบ เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้แรงกว่าเดิม ใครน่ะ เสียงของมะลิสั่นเธอตะโกนถามออกไป ไม่มีเสียงตอบ เพียงแค่ความเงียบและเสียงลอมาหายใจของเธอเอง เธอก้าวช้าช้าไปใกล้ประตู มืออีกข้างเอื้อมไปแตะลูกบิด เสียงเคาะหยุดลงทันที เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหูตัวเอง แล้วอยู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากหลังบ้าน ไม่ใช่เสียงเดินธรรมดา มันเป็นเสียงลากเท้า เสียดสีกับพื้นไม้ มะลิหันไปทางนั้นทันที หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเดินถอยหลังไปจนหลังชนผนังบ้าน เสียงนั้นเข้าใกล้มากขึ้น จากครัวมาถึงห้องกลาง จนกระทั่งเธอเห็นเงาของบางสิ่งสะท้อนอยู่บนพื้นไม้ เธอยกมีดขึ้นเตรียมป้องกันตัว ประตูหลังบ้านเปิดออกช้าๆ แสงแดดสาดเข้ามาพร้อมลมแรงกลิ่นดินชื้น แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยเท้าโคลนเล็กๆอยู่บนพื้นไม้ มะลิก้มลงดูรอยเท้านั้นดูเหมือนของเด็ก เล็กแต่ยาวแปลกตา เธอยกมือปิดปากไม่ให้ร้องออกมา เธอรู้แน่ชัดว่าเมื่อคืนไม่มีเด็กคนไหนอยู่ในบ้าน และหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเหลือเด็กเล็กมานานแล้ว เพราะเมื่อสามปีก่อนหมู่บ้านนี้เคยเกิดไฟไหม้ใหญ่ บ้านหลายหลังถูกเผาจนเหลือแต่ซาก รวมถึงบ้านของครอบครัวหนึ่งที่มีลูกสาวตัวเล็กเพียงเจ็ดขวบ เธอจำได้ดีเพราะวันนั้นเธอเห็นกับตา เด็กคนนั้นชื่อนิด มะลิยืนตัวแข็งขนทั่วร่างลุกสู้ รอยเท้าที่เห็นตอนนี้เหมือนรอยเท้าของนิดไม่มีผิด เธอค่อยๆถอยห่างจากรอยเท้านั้นแต่สายตายังจับจ้องอยู่ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กหญิง มันดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้อง มะลิแทบทำมีดหล่นจากมือ เธอรีบวิ่งขึ้นบันไดไปยังห้องนอนชั้นบน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอกลับเห็นตุ๊กตาไม่เกรียมวางอยู่กลางห้อง ตุ๊กตาที่เธอจำได้ดี มันเป็นของนิด ตาของตุ๊กตาหลุดไปข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งสะท้อนภาพของมะลิที่ยืนตัวสั่น ข้างๆตุ๊กตามีเศษเถ้าถ่านสีดำกระจายอยู่เต็มพื้น ลมพัดเข้ามาเบาๆทำให้ประตูห้องสั่นเอียด เธอค่อยๆเดินเข้าไป มือสั่นจนแทบจับมีดไม่อยู่ กลิ่นควันไม่อ่อนๆลอยมากับอากาศ เหมือนกลิ่นเดียวกับตอนเธอได้กลิ่นเมื่อเช้า และแล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้งจากหลังประตูห้อง คราวนี้เป็นเสียงฝีเท้าของเด็ก เบาแต่ชัด มะลิถอยหลังไปชนผนัง ดวงตาเบิกกว้างเธอพยายามกลั้นหายใจ เสียงนั้นหยุดอยู่หน้าประตูพอดี แล้วเสียงหัวเราะเด็กก็ดังขึ้นอีก เสียงหัวเราะนั้นกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ในเวลาเดียวกัน เหมือนทั้งหัวเราะและร้องในจังหวะเดียว ประตูค่อยๆเปิดออก ช่องว่างเล็กๆเผยให้เห็นเงาเล็กของเด็กหญิงคนหนึ่ง ผมยาวรุงรังหน้าตาไม่เกรียมแต่ยังคงรอยยิ้ม เธอถือของบางอย่างในมือ มันคือเศษรูปถ่ายครอบครัวที่ไม่ครึ่งใบ รูปนั้นมีมะลิอยู่ในนั้นด้วย มะลิยืนนิ่งร่างชาเหมือนเลือดหยุดไหล เธอจำได้ในทันทีว่าวันเกิดเหตุไฟไหม้ เธอเป็นคนที่หนีออกมาก่อน และปล่อยให้นิดกับแม่ของเธอติดอยู่ในบ้านที่ลุกเป็นไฟ มะลิพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงไม่ออกจากลำคอ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เด็กหญิงค่อยๆก้าวเข้ามาในห้อง รอยเท้าโคลนเล็กๆทิ้งรอยไว้บนพื้นไม้ทุกก้าว เธอยื่นรูปถ่ายนั้นมาตรงหน้า สายตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แสงแดดจากหน้าต่างเริ่มส่องเข้ามา แต่แทนที่จะทำให้ห้องสว่างกลับทำให้เงาของเด็กหญิงนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เงานั้นไม่แตะพื้น มะลิยกมือขึ้นปิดหน้าร่างสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าไม่อาจหนีอดีตได้อีกต่อไป เสียงลมหายใจของเด็กหญิงอยู่ใกล้จนได้กลิ่นไม่ชัดเจน ลมหายใจนั้นอุ่นแต่เต็มไปด้วยความเศร้า มะลิชะงักเมื่อได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หู เสียงนั้นพูดว่ามะลิยืนนิ่งร่างกายแข็งเทื่อราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงกระซิบของเด็กหญิงยังดังก้องอยู่ในหูของเธอ มันเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความคิดถึง พี่ ทำไมวันนั้นพี่ไม่ช่วยหนู คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจมะลิช้าช้า ภาพวันนั้นย้อนกลับมาในหัว เปลวไฟลุกโชนเสียงร้องขอความช่วยเหลือเสียงไม้ถล่มและเธอ ที่ยืนอยู่ข้างนอกมองดูไฟกลืนบ้านหลังนั้นไปทั้งหลัง เธอทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก พี่ ที่ขอโทษ เสียงของเธอสั่นสะท้าน เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้มือเล็กๆเอื้อมมาแตะไหล่ของมะลิ สัมผัสนั้นเย็นเยียบแต่กลับทำให้หัวใจของเธออบอุ่นอย่างประหลาด หนูไม่โกรธพี่แล้ว เสียงของเด็กหญิงแผ่วลงเหมือนสายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งนา แต่พี่ต้องไม่ลืม ว่าทุกชีวิตที่จากไปยังคงมองอยู่จากที่ไกลๆ มะลิเงยหน้าขึ้นน้ำตายังไหลอาบแก้ม รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเด็กหญิงก่อนที่ร่างนั้นจะเริ่มจางลง แสงแดดยามสายส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาอีกครั้ง อบอุ่น สองอบอ และเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่แฝงด้วยความอภัย ตุ๊กตาไม่เกรียมที่วางอยู่กลางห้องค่อยๆหล่นลงนุ่มนวลเหมือนมีใครวางเบาๆ เถ้าถ่านที่อยู่รอบๆถูกลมพัดหายไปอย่างเงียบงัน มะลิค่อยๆลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่าง ทุ่งนาข้างหมู่บ้านเขียวสดอีกครั้งหลังฝนเมื่อคืน เธอมองฟ้าเห็นสายรุ้งจางๆพาดผ่านยอดเขา เสียงไก่ขันและเสียงเด็กหัวเราะของหมู่บ้านข้างๆกลับมาอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ เธอยกมือไหว้ท้องฟ้าเบาๆน้ำตาเอ่อในตา หนูไปดีนะ นิด เสียงลมพัดแผ่วเบาเหมือนคำตอบที่กลับมา กลิ่นดินหลังฝนแตะจมูกทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตอีกครั้ง เธอเดินออกจากบ้านผ่านลานที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความกลัว แต่ตอนนี้มีเพียงแสงแดดอุ่นๆและความสงบในหัวใจ มะลิรู้ดีว่าอดีตไม่อาจเปลี่ยนได้ แต่หัวใจที่ยอมรับและให้อภัย สามารถเยียวยาได้ทุกสิ่ง เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากไกลๆ เธอยิ้ม ครั้งแรกในรอบหลายปี ในแสงแดดยามสายมะลิเดินไปตามทางดินเล็กๆของหมู่บ้าน ท้องฟ้าสีทองเหนือศีรษะ และที่ปลายทางของแสงนั้นเธอรู้ว่า วิญญาณของเด็กหญิงได้หลุดพ้นไปแล้ว